วันนี้ค่ะขอเปิดทริปตะลุยเวียดนามกลางกันดีกว่าค่ะทุกคนคะไปกินข้าวอร่อยๆที่เว้กันค่ะเพราะเว้เป็นเมืองของ อาหารชาววัง แต่ร้านที่เราพาไปทุกร้านก็คือ local มากหนูทำการบ้านมาอย่างดีต้อนรับความ local นี้ค่ะ let's go สิ่งนี้เหมาะกับฉัน น้ำซุปคือดีจริง ดีมาก เนื้อสดเขาดี ชอบเลือดแบบไหนอ่ะเนื้อแบบ feeling เยลลี่นุ่มๆเลือดที่ดี อันนี้คือเข้มข้นของแท้ที่นี่ถึงอร่อยคุณก็มาไม่ได้แล้วค่ะมันยากเกินไปสำหรับพวกคุณค่ะดิฉันยังยากเลยค่ะแม่ เนื้อสดที่ประเทศนี้ลวกมาอย่างดี ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยเห็นคนข้างหน้าสั่งแบบลูกชิ้นล้วนอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้อร่อยจริงแม้จะตบตีแย่งชิงแต่ของโกมันก็รสชาติ local จริงๆ ก่อนไปทริปเวียดนามกลางกับบิ๊มกินแหลกค่ะขอสรุปไว้สั้นๆนิดนึงก็คือ 1. เราว่าเวียดนามกลางคนใจดีกว่าเวียดนามใต้เยอะมากเรื่องโกงวันเนี้ยผ่านมาทั้งทริปยังไม่เคยเจอโกงหรืออาจจะโกงไปแล้วอยู่ในราคารับได้ก็นะว่าไม่โกงละกันคุณป้าป้าคุณลุงลุงแม้แต่ข้างคนขับ Grab ใจดีมากๆทุกคนแม้ Grab จะให้ลงฝั่งตรงข้ามแต่ Grab ก็จะวนมาส่งเราหน้าที่ที่เราไปทุกคนและเป็นตรงนี้ทุกครั้งเลยนะแล้วเวลาไปสั่งร้านอาหารแต่ละร้านทุกคนก็ดูใจดีหมดทุกคนก็เลยแบบชอบเวียดนามกลางมากค่ะ 2. อาหารที่เวียดนามกลางไม่ติดหวานไปถามมาแล้วเขาบอกว่าเวียดนามใต้ของยูน่ะมันคนติดหวานแต่ถ้าเป็นฝั่งฮานอยก็จะหวานกว่าเวียดนามกลางนิดนึงแต่พอมาทางทริปเนี้ยก็รู้แล้วว่าอ๋อ เป็นคนติดเค็ม เค็มจริงจ้าสายโซเดียมมาเติมที่นี่ได้จ้าถ้าขาดและผงนัวมีจริงๆทุกคนใครแพ้ผงนัวมาเวียดนามโปรดระวังเพราะมันมีอยู่จริงๆแต่ว่าอร่อยมากๆหนูชอบต่อมาอาหารเวียดนามกลางถือเป็นต้นตำรับค่ะทุกคนค่ะเพราะเวเป็นต้นกำเนิดของอาหารหลากหลายชนิดของเวียดนามเลยและบีมก็คัดแต่ตัว local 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 มาให้หมดเลยอ่ะอาจจะ local ไปนิดบางร้านก็อย่าไปก็ได้เอาเท่าที่ตัวเองไหวกรุณาดูบรรยากาศต่างๆในร้านก่อนตัดสินใจไปแล้วกันค่ะเพราะว่าบางทีที่ไปยังรู้สึกเลยว่าแบบโอ้โมอันนี้มันสุด local พ่อแม่หนูอาจจะมาไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่บางคนที่ลุยได้ก็คือ การเดินทางของเวียดนามกลางก็คือแนะนำให้ลงไปที่ดานังถ้าจะไปเวก็นั่งตัว limousine bus มันจะมีแบบที่แบบแชร์ bus กับคนอื่นไปอะตกหัวละมา 2-3 แสนถ้าจะไม่ผิดนะแต่บีมมาเช่ารถเลยบีมเช่ารถกับพี่ต่อ2 วันมันตก3 ล้าน 6 ดองรถส่วนตัวก็สบายดีเหมือนกันก็ลองดูรถสะอาดแต่บีมขึ้น contact ให้เผื่อใครอยากไปจองตามคนขับรถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยคือบีมมีรถพ่อในทริปหลังๆแล้วก็เลยไม่ได้เช่ารถแบบเหมาแต่บีมมาส่วนตัวคิดว่าเช่ารถแบบเหมาคุ้มกว่า5 วัน6 ล้าน ดองมากันหลายหลายคนเช่ารถก็หารกันก็คุ้มกว่าค่ะแต่สำหรับเที่ยวในเมืองนะอย่างดานังแนะนำ Grab มีเรียกง่ายมาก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 เรียกเหมือนเมืองไทยเป๊ะแต่อย่างเวบิมก็ไม่เห็น Grab แต่พี่ต่อเห็น VinFast แต่ก็ไม่รู้จองอะไรเหมือนกันทุกคนก็เลยคิดว่าเช่ารถน่าจะดีกว่าก็เรื่องโรงแรมเวียดนามกลางโรงแรมราคาถูกมากและบิมมาช่วงก่อนฝนแต่ทุกคนเห็นข้างหลังอาจจะเป็นวอลเปเปอร์พอดีพายุไต้ฝุ่นมันเข้าวันที่ หนูจะกลับ มันก็เลยเป็นวอลเปเปอร์ให้หนูว่าหนักมากฝนจะตกเวียดนามกลางช่วงเดือน 10 เดือน 11 หน้าที่ทุกคนอยากมากันจะเป็นช่วง 12 แล้วแหละเพราะมันจะเย็นเนาะไปถึงเดือน 1 เดือน 2 มันหนาวอ่ะแต่ถ้าใครไม่อยากมาช่วง peak season ก็มาช่วง low season ก่อนๆฝนตกก็ได้ คืออย่างถ้ามาเวียดนามกลางแนะนำเงินสดเลยเพราะว่าค่อนข้าง local มากๆกว่าโฮจิมินห์เยอะเหมือนกัน ก็เลยเงินสดเป็นหลักหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครมีพวก travel card แล้วเข้าร้านพวกสมมติร้านกาแฟอะไรเงี้ยจะจ่ายได้บ้าง แต่บางร้านก็จ่ายไม่ได้ทุกคนก็เลยคิดว่าเงินสดก็ชัวร์ที่สุดค่ะ ต่อมาเรื่องโทรศัพท์เปิดโรมมิ่งมาก็ง่ายดีช่วงนี้ เพราะว่าโรมมิ่งมันจะราคาใกล้ๆกับ travel sim อะส่วนใหญ่ก็เปิดโรมมิ่งเที่ยวตลอดค่ะ แต่ว่าเวลาคนโทรเข้าถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินก็ไม่ต้องรับ และก็ไม่ต้องตัดสายเพราะถ้าตัดสายก็จะเสียเงินจ้ะแล้วก็การสั่งอาหารเนาะปกติคนจะชอบแคปคลิปบิมไปส่งให้ร้านอาหารใช่ไหมซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่ถูกละเพราะถ้าเกิดท่องตามไปอะรอบนี้บิมก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูก 100%หรือเปล่าเพราะว่าภาคเหนือและภาคกลางออกเสียงไม่เหมือนภาคใต้บิมจะออกเสียงแบบคนใต้ที่เขาบอกว่าเหน่อกันก็มันยากมากทุกคนเขาจะมีการออกเสียงที่ไม่เหมือนกัน สามารถแคปเทคพร้อมภาพและยื่นให้ร้านอาหารได้เลยว่าเอาอย่างนี้ แล้วก็บอก 1 หรือ 2 หรือ 3 ว่าไปรอดแน่นอนค่ะและการเตรียมตัวคร่าวๆก็มีแต่ประมาณนี้ค่ะทุกคนคะใครมาหน้าหนาวเติมเสื้อกันหนาวใครมาหน้าร้อนก็ใส่ชุดธรรมดาได้เลยเพราะมันอากาศเท่าไทยค่ะเวลาเท่าไทยค่ะและตอนนี้สามารถไปดูคลิปกันได้เลยค่ะ Let's go ค่ะไปเริ่มที่เมืองเว้กันเลยจ้าสวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะวันนี้เรา landing ที่ดานังกันเนาะเราจะนั่งรถจากดานังไปเว้ค่ะทุกคนคะแต่ตอนนี้รถมารับหนูแล้วค่ะไปกินข้าวอร่อยๆที่เว้กันค่ะเพราะเว้เป็นเมืองของอาหารชาววังแต่ร้านที่เราพาไปทุกร้านก็คือ local มากต้อนรับความ local นี้ค่ะ Let's go เมนูหนึ่งที่มาเว้แล้วต้องคิดถึงเป็นอันดับต้นๆก็คือ Bún Bohue ค่ะทุกคนค่ะก็คือตัวก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะบุญบ่อแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีร้านดังใช่ไหมแอบอ่านคอมเมนต์มันไม่ค่อยดีก็เลยหามาอีกร้านหนึ่งชื่อบางาแล้วก็ถามคนพื้นที่ว่าร้านนี้เป็นยังไงคนพื้นที่ก็บอกเอ้ยอร่อยก็เลยมากินอยู่เนี่ยค่ะทุกคนแต่บิมก็ไม่คิดว่ามันจะ local เบอร์นี้ไม่แน่ใจใครจะมาตามได้ไหมนะทำ local มากวิธีการคือเข้ามาหาที่นั่งแล้วก็เดินบอกเขาว่าเอาอะไรแล้วกลับมานั่งที่ซึ่งปีมาสั่งดักเบียดแปลว่าพิเศษเนาะมาหนึ่งถ้วยค่ะพี่ต่อบอกว่าตอนเขาทำเนื้อมันน่ากินมากฉันรอเลยสั่ง Bun Bo Hue ไปแต่ยังไม่ได้แต่ได้อย่างอื่นมาแทนเป็นสิ่งที่พี่ต่อบอกว่าแกเขามีแบบเนื้อลวกแยกหลายคนสั่งฉันก็เลยหันไปมองโต๊ะข้างๆแล้วก็บอกพี่เขาว่าอย่างนั้นละหนึ่งเรียกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าเรียกว่าบ่อหยุงไม่มีในเมนูแต่ว่าน่ากินมากซึ่งเขามากับข้าวแต่พี่โต๊ะข้างๆฉันกระซิบบอกว่าจริงๆกินกับหมี่อร่อยกว่าสั่งหมี่มากินด้วยเร็วฉันก็แบบแต่มี Bun Bo Hue ด้วยหนึ่งอาจจะไม่หมดซึ่งตอนเขามาเนื้อค่อนข้างแดงทุกคนอยากให้คนคนให้มันสุกนิดนึงอะแล้วว่าไม่งั้นแดงมากซิมเบิงแล้วนะชิมน้ำซุปก่อนเอิญดำด่าอร่อยมากเค็มนัวหอมตะไคร้ชัดตะไคร้แบบตะไคร้ตะโกนอยู่นะแล้วมีความนัวจากกะปิอ่ะพ่นสิ่งดีๆมากจริงๆ เฮ้ยจ้า สิ่งนี้เหมาะกับฉัน feeling เนื้อสดเมืองไทยก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดอะแต่ว่าเนื้อสดเขาอะไม่เหนียวมีความให้เคี้ยวไม่ใช่นุ่มอะไรในปากไม่ใช่แต่เราว่าแบบพอเคี้ยวแล้วมันเข้มข้นดีอร่อยมากขอกินกับข้าวเหนียว คุณลุงอาจจะพูดถูกข้าวเหนียวมันแข็งๆงงๆอะเหมือนกินข้าวเหนียวกับต้มแกงอะคุณลุงบอกเอาเส้นมาจะดีกว่าจริงค่ะทุกคนบอกเขาเลยว่าเอาหมี่ แต่หนูไม่ไหวแล้วหนูมีBun Bo Hue ถ้วยหนึ่ง แต่น้ำซุปคือดีจริง ดีมาก MVP ของวันนี้ให้คนดีคิดถูกที่สั่งตามโต๊ะข้างๆอร่อยมาก เมื่อกี้ยก MVP ให้กับน้องต้มเนื้อไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้กินตัวหลักเขาเลยคือบุญบ่อ บุญบ่อจานใหญ่มากคนซิม ชิมน้ำซุปแป๊บ เขาเลยคิดว่าจะน้ำซุปเดียวกันดูออกปะไม่เหมือนแน่ น้ำซุปเขาไม่เหมือนคนนี้ก็อีกแบบหนึ่งคนนี้กลิ่นตะไคร้จะน้อยกว่าแล้วก็เผ็ดกว่าเค็มแล้วเราว่ากลิ่นกะปิชัดกว่านิดนึงขอชิมเส้นเส้นเขาจะเหมือนขนมจีนที่ไม่ใช่เส้นหมักนะ เส้นเขาเหมือนแป้งขนมจีนแต่ว่ากลิ่นเขาหอมกลิ่นแบบกลิ่นขนมจีนชัดมากอะคล้ายๆกลิ่นเชิงหมักแต่ก็แบบไม่หมักเบอร์นั้นไม่เปรี้ยวอะอร่อยเส้นมีความดึงๆด้วยปกติขนมจีนเมืองไทยมันจะแบบไม่ค่อยหยุ่นนะมันก็จะขาดอะแต่อันนี้คือหยุ่นนิดนึงอร่อยหัวแดงคือดำด่าจริงดำด่าแบบแปลว่าเข้มข้นอันนี้คือเข้มข้นของแท้ขอชิมเนื้อ เนื้อสดเขาดีเนื้อเขาชิ้นใหญ่แล้วก็จะมีความเอ็นหน่อยๆแต่มันก็จะแบบดึงๆให้เคี้ยวอะแต่พอชิ้นมันใหญ่กว่าตัวถ้วยแรกของเราเนี่ยเราว่ามันก็เด้งกว่า texture เนื้อแบบนี้ให้เคี้ยวเยอะกว่าค่ะแต่ว่าไม่เหนียวทั้งคู่อร่อยต่อมาลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นปู texture เหมือนลูกชิ้นผสมกับทอดมันปลากายเค็มหวานหวานหวานนัวๆแต่เค็มหวานใกล้ๆกันเลยนะคะแล้วก็เนื้อเป็นฟูๆเหมือนยีมาอย่างดีก็จะแบบเด้งแต่เด้งประมาณหนึ่งไม่เด้งจนเกินไปแล้วก็หอมพริกไทยค่ะมีรสชาติอยู่แล้วในตัวเค็มหน่อยๆ ต่อมาเลือด เลือดที่ดี เลือดที่ไม่เป็นแป้ง ชอบเลือดแบบไหนเนี่ยเนื้อแบบ feeling เยลลี่นุ่มๆอร่อยหนูชอบเลือดเลือดดีมากหอมเลือดอะแต่ว่าไม่ได้คาวนะไม่สาบต่อมาขาหมู เหมือนต้มขาหมูที่ไม่เปื่อยยังมีความเด้งอยู่เหมือนเขาต้มมานิดเดียวให้แบบให้หนังมันมียึ้งๆอยู่ไม่เยลลี่กลิ่นหมูว่าพุ่งห่วย ส่วนตัวชอบแบบเปื่อยๆไงชอบแบบร่อนๆอ่ะอันนี้ก็แบบต้องใช้ฟันนิดนึงก็อร่อยกินคอลลาเจนชัดแต่ว่าเขาจริงๆแล้วเขามากับพวกผักเลยนะทุกคนสามารถใส่ผักใส่มะนาวเพิ่มได้แต่ว่าตอนนี้ถ้วยยิ้มเต็มมากยังไม่สามารถยัดอะไรลงไปได้แต่จะลองใส่มะนาวนิดนึง รสชาติเหมือน ต้มยำเผ็ดหน่อยๆที่เค็มนัวและเปรี้ยวอ่อนๆค่ะ อร่อยแนะนำสำหรับคนที่ชอบเค็มนัวเธอถูกใจสิ่งแน่นอน Bún Bohue สรุปสั่งสองอย่างนี้ค่ะอร่อยทั้งคู่ค่ะ ด้วยความที่เมื่อวานค่ะ Bun Bo Hue ทำ MVP ไว้ดีมากอร่อยมากนัวมากไอ้ผงชูรสจะทำให้คอแห้งตอนกลางคืนแต่ว่าก็อร่อยคราวนี้ก็เลยขอจัด Bun Bo Hue อีกที่หนึ่งเป็น Bun Bo Hue สุด local ฉันว่าเป็นร้านลับในชาวต่างชาติแน่นอนเพราะว่ามันสั่งยากแม่เพราะมันสั่งยากมากแต่ว่า local ทุกคนบอกว่าโอ้โหดำด่าเข้มข้นแล้วคนแน่นตลอดหมดก่อน8 โมงก็เลยไปขอเข้าไปกินกันค่ะ let's go ที่นี่ถึงอร่อยคุณก็มาไม่ได้แล้วค่ะมันยากเกินไปสำหรับพวกคุณค่ะดิฉันยังยากเลยค่ะแม่จะเล่าให้ฟังถึงระบบการจัดการนะคะทุกคนแบบมีการจัดการคิวได้ด้วยตัวเองคือเมื่อกี้ตอนไปยืนอยู่ตรงแบบหน้าประตูประมาณ10 นาทีฉันเข้าใจวิระบบละป้า3คน คนหนึ่งเป็นคนเอาเส้นใส่จานอีก2คนเป็นคนตักเครื่องต่างๆใส่ถ้วยตามออเดอร์แล้วป้า2คนนี้จะแยกกันซ้ายขวาฉะนั้นเราต้องไปต่อคิวฝั่งไหนก็ได้ไม่ว่าซ้ายหรือขวาพอต่อคิวเสร็จซึ่งคิวก็ไม่ได้เป็นแถวตรงๆคิวก็คือเหมือนมีใครมาก่อนก็ยืนรอไปแล้วก็คุยกันว่าใครมาจีมาก่อนหรือเปล่าเมื่อกี้มีคนนึงบอกเป็นจีคนนี้แล้วเป็นฉันสิฉันก็ยกมือเลยบอกว่าไม่ใช่ฉันมาก่อนเธอนะจ๊ะฉันว่ามันต้องมีการตบตีฉันนะคิดว่าทุกคนในช่องไม่น่ามาตามได้มันยากอะแม่แล้วไม่พอนั่นคือยากจุดที่1คือเรื่องคิวละเรื่องยากที่2คือสั่งร้านนี้ไม่มีเมนูแต่อยู่ต้องไปคุยกับป้าเองว่ายูจะเอาอะไรบ้างแล้วป้าจะคิดราคาขึ้นมาคนข้างหน้าบีมก็สั่งลูกชิ้นล้วนเนาะเป็นปูล้วนฉันก็แบบเอาไงดีวะก็เลยอ่ะสั่งบ้างกลัวตัวตุ้มส้มๆเนาะตัวลูกชิ้นปูอะว่ากลัวเอากลัวแล้วก็เอาตายแปลว่าเนื้อที่มันแบบลวกอะคือจริงๆมิมาเรียกว่าบ่อแต่คนข้างๆเรียกว่าตายก็เลยอ๋อมันเรียกว่าตายทุกคนเสร็จแล้วก็จะมีเลือดก็ลืมไปแล้วเลือดเรียกไงเพราะมันตื่นเต้นอยู่ก็เลยบอกว่าที่มันสีดำๆอ่ะแล้วโกก็ตักขึ้นมาว่าใช่ไหมบอกว่าใช่โกก็ใส่ถ้วยให้เสร็จท้ายหมูโกก็ถามเอามันหรือเอาไม่มันเหมือนที่โฆษณาปืนทำหรือปืนด้านเพราะว่ามันเขาไม่ได้ใช้แบบแบ๊วเขาใช้ทุกอย่างที่แปลว่าแบบแค่ว่าเนื้อไม่ติดมันอ่ะพอภาคกลางแล้วใช่ไหมก็จะไม่รู้ใช้คำยังไงเราก็บารอยแล้วกันแปลว่า3ชั้นฉันก็บารอยแล้วโกก็บอกจะเอา30,000หรือจะเอา40,000ฉันก็บอกเอา40,000แล้วโกก็ถามตอนลวกเลยว่าสุกหรือไม่สุก เห็นไหมคำถามมันเยอะ mission มันเยอะกันไปสำหรับทุกคนที่เป็นต่างชาติทุกคนฉันเรียกว่ามันยากมากดูคลิปนี้ไปแล้วกันเพื่อความบันเทิงแต่มาขอชิมซิว่าเป็นยังไง เจ้านี้อาจจะธรรมชาติกว่าบางงานหน่อยเค็มอ่อนมากๆแล้วก็นัวนิดๆมีความรสแบบอาม่ากงอยู่แต่ชอบที่มันแบบเค็มนัวแบบกำลังซดซุปได้ง่ายอ่ะหอมกลิ่นตะไคร้แต่กะปิเราว่ากำลังแบบอ่อนๆมากกว่าไม่ได้มาแบบวิ่งกะปิกะปิกะปิเงี้ยอ๋อแล้วก็น้ำซุปอะเวลาเลือกเขาให้เลือกได้เลยว่าจะไก่หรือคนไก่ไก่แปลว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดมันก็บอกว่าไก่ตอนสุดท้ายป้าเขาก็ตักน้ำซุปที่เผ็ดอะใส่ให้ซึ่งมันก็เผ็ดจริงๆอันเนี้ยพอกินไปกินมาก็จะมีความแบบเผ็ดๆหน่อยๆอยู่เหมาะกับยามเช้าค่ะที่มันไม่ต้องการความแบบให้มันข้นมาก เป็นขนมจีนที่เด้งชอบความที่มันนุ่มแบบ นิดๆแบบไม่กัดขาดอะแต่ว่าร้านเมื่อวานนะบางงาจะดึงว่ะอันนี้ก็แบบความหนืดจะน้อยกว่านิดหนึ่ง ต่อมาลูกชิ้นปู ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยคือถ้าเจ้าบางงาจะคล้ายทอดมันถูกป่ะแต่เจ้านี้จะมีความปั้นสดเหมือนเขาจะเอามากวาดโตๆแล้วตักใส่หม้อมันก็จะเป็นก้อนโตๆเนื้อจับกันไม่แข็งเพราะไม่ได้ใช้เครื่องอัดด้วยอ่ะมันจะมีความฟูๆนุ่มๆอันนี้เผ็ดพริกไทยมากๆมันหมู จะเป็นชิ้นเล็กลงมาหน่อยแต่ว่าก็ยังมีความหอมมันอยู่อร่อย ส่วนปูอ่ะทุกเจ้าเราไม่ได้ถูกความเป็นเนื้อเป็นตอนๆนะแต่ว่าก็จะมีแบบปูและปูใส่ลงไปแล้วหอมๆหน่อยๆแต่ใดๆคือเราว่ากลิ่นปูไม่ได้แบบรุนแรงแต่เจ้านี้หอมพริกไทยชัดมากๆเดี๋ยวลูกชิ้นนะ เมื่อกี้คือมันหมู อร่อยลูกชิ้นเขาเค็มนัวเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเข้ากับน้ำซุปที่มันมาเค็มอ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆพอกินกับลูกชิ้นตามซุปไม่เคยจืดเลยขอชิมบัว ตาย เนื้อสดที่ประเทศนี้ ลวกมาอย่างดีโกทุกคนจะค่อยๆลวก กำลังดีแล้วตักขึ้นเลยซึ่งดีจริงนุ่มจะมี texture เคี้ยวหน่อยๆแต่ไม่เหนียวแล้วว่าแบบนุ่มอ่ะแล้วชิ้นก็บางนิดนึงไม่แบบไม่แข็งเป็นเนื้อสดที่ดีต่อมาเลือดเจ้านี้มาแบบ feeling เลือดแป้งไหม เลือดแป้งอ่ะเหมือนเลือดในข้าวมันไก่บางร้านที่มันแบบแข็งๆต่อมาบารอยหรือสามชั้นบาแปลว่าสามรอยแปลว่าชั้นหน้าตาน้องเหมือนชาชูไหมคะแต่เป็นชาชูที่หนามากเป็นสามชั้นที่หนาจังค่ะ ทำไงสามชั้นอร่อย คือรู้เลยว่าตอนโกตักอ่ะคือโกเลือกแล้วแหละมันจะมี2หม้อ3หม้อแถวนั้นใช่ป่ะจริงๆโกเลือกจากหม้อที่มันควรจะต้มมานานแล้วแต่มันหมดแล้วแม่สามชั้นทุกอย่างหมด มันมีหม้อใหม่ที่โกเพิ่งเทลงต่อหน้าฉันไปอ่ะก็ต้องไปตักมาจากหม้อนั้นนะมันทำให้เลยไม่เปื่อยมากแต่รู้เลยว่าหนังมันเริ่มเปื่อยแล้วอะเพราะหนังมันนุ่มเพียงแต่เนื้อข้างในมันจะมีความแบบเป็นชั้งๆให้เคี้ยวอยู่ก็เลยไม่เปื่อยมากเสียดายมากอยากได้หม้อที่มัน เปื่อยแต่หมดแล้วหม้อที่เปื่อยแต่ตัวไม่มันใครจะกินหนูไม่กินหรอกหนูต้องกินบาดอยเท่านั้นแม่บอลมาบอกมันมีบางเจ้าที่กินหมูมันจะแบบ เหมือนหมูไม่สดอะแต่เจ้าเนี้ยสดซึ่งพอกินแล้วรู้เลยมันกลิ่นมันจะมีความหอมของกลิ่นหมูอยู่แล้วมันเข้ากับบุญบ่อมากก็เลยแบบ อร่อยจังค่ะโก แม้จะตบตีแย่งชิงแต่ของโกมันก็รสชาติ local จริงๆรู้สึกทุกอย่างทำด้วยมือ รสชาติเป็นเรื่องของปัจเจกค่ะทุกคนความชอบไม่เหมือนกัน ส่วนน้ำที่ร้านนี้นะคะ แนะนำน้ำเต้าหู้เพราะว่าจริงๆคนเวียดนามกินน้ำเต้าหู้ตอนเช้าเยอะเนาะร้านนี้เขาก็มีแล้วเมื่อกี้สั่งมาอร่อยนะคือไม่ได้ข้นมากๆๆๆๆๆแบบกลืนยากกว่าที่เราชอบที่ญี่ปุ่น แต่ละว่าหอมถั่วและสามารถสั่งได้ว่าเดื่องหรือคมเดื่องเดื่องคือน้ำตาลคมเดื่องคือไม่ใส่น้ำตาลพิมก็บอกใส่น้ำตาลเขาก็ตักน้ำตาลอ่ะเป็นเม็ดใส่เข้าไปเลยนิดนึงเนี่ยเขาจะมีช้อนคนน้ำตาลมาให้ด้วย เพราะน้ำตาลเป็นเม็ดจริงๆ เนี่ยใส่ก็จริงแต่ว่าหอมถั่วชัดอะ รู้สึกว่าอะไรที่มัน homemade กลิ่นมันจะชัดนิดนึงชอบ เติมพลังพร้อมแล้วไปต่อค่ะ เผื่อใครอยากจะมาลองดูค่ะ บอกวิธีการนิดหนึ่งเพื่อการง่ายขึ้น เข้ามาในประตูเนาะเลือกที่นั่งก่อนเพราะที่นั่งหายากที่สุด แล้วก็นั่งจองไว้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งเดินไปสั่งคนที่เดินไปสั่งแนะนำต่อแถวตรงหน้าประตูป้าใจดีค่ะ ต่อตามคิวเสร็จแล้ววิธีการสั่งคือ นั่งคุยกับป้ากระซิบข้างหูป้าว่าแบบจะเอาอะไรบ้างตายเนื้อสด กัวลูกชิ้นปูเนาะแล้วก็3ชั้นคือบารอยค่ะเขาจะถามว่าเผ็ดไม่เผ็ดก็บอกให้เผ็ดบอกไก่ถ้าไม่เผ็ดบอกคมไก่ ไม่เอาต้นหอมบอกคมหั่นเพราะถ้าไม่บอกเขาก็จะใส่หั่นให้นะคะหรือเสร็จแล้วป้าจะบอกแล้ว 30,000 หรือเอา 40,000 30,000 คือถ้วยปกติ 40,000 คือถ้วยใหญ่นิดนึงซึ่งของบีมาสั่ง 40,000 ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะทุกคน 40,000 ได้ก็รับเงินจ่ายให้ป้าก่อนแล้วป้าค่อยทำให้ค่ะเสร็จแล้วปั๊บพอได้ถ้วยปั๊บก็หยิบถ้วยมานั่งกินที่โต๊ะค่ะตามนั้นแค่นั้นเลยตอนนี้ 8:30 สงครามสงบแล้วสงบไปสงบป้ามีเวลาให้คุณเต็มที่แต่หมูจะไม่ค่อยเหลือฉันรู้แล้วหมูคือสิ่งที่ขายดีทุกคนอย่างบิ๊มมาได้หมูชุดสุดท้ายที่มันเริ่มไม่นิ่มแล้วแต่เป็นแบบถ้าชุดแรกๆมันต้องนิ่มมากเสียดายแล้วอย่างที่บอกร้านนี้อาจจะยากเกินไปแต่ใครมาสู้ไหวเธอก็ลองเถอะแต่มาอวดได้นะถ้าทำได้จะให้ตาประทับว่าเก่งจังเลยค่ะ